มามาพูดถึงเจนนี่ของเราดีกว่านะคะจากโพสต์เมื่อเช้าอ่านแล้วปลาบปลื้มปิติเนาะอุ้ยแจ้งข่าวหมอลำนะคะช่องใหญ่แชร์ไปเนาะดวงกำลังปังหลังไปทัวร์คอนเสิร์ตประเทศอ่านอกเนาะเจนนี่ไอซีโฟเตรียมหอบเงินก้อนใหญ่กลับบ้านมาลัยออนไลน์จากแม่แม่ เอฟ ซี และเงินเดือนยังไม่ได้เบิกอีกนะโว้ยทั้งเงินอ่าจากเพจและการขายออนไลน์ปังมากนี่ช่องใหญ่เอาไปแจ้งเลยนะคะมาดูโพสต์ของเจนนี่หมอดูทักว่ากลางเดือนมีนานี้เป็นต้นไปนะน้องเจนนี่จะปังเรื่องเงินเรื่องงานมากตอนแรกหนูบอเซียนะคะมามื้อนี้วันที่สิบเจ็ด อยู่เยอรมันวันนี้นะคะหอบเงินกลับบ้านก้อนใหญ่มาลัยออนไลน์แม่แม่ เอฟ ซี ค่าตัวที่ อ่าได้จากงาน ยังบ่ได้เบิกสองเดือนมาแล้ว กะว่าละก็ว่าจะเบิกนะตอนขึ้นบุกเบิกบ้านใหม่วันที่สามสิบพฤษภาคมนี้เดี๋ยวเงินเพจของเดือนนี้อีกอุ้ยยอดขายออนไลน์เพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าตั้งแต่มาอยู่โตเกียวชีวิตดีขึ้นมากซื้อบ้านตั้งแต่เข้ามายังไม่ถึงปีในราคา สี่ถึงห้า ล้านงวดรถใกล้จะหมดมีทองมีของแบรนด์เนมเก็บสะสมบ้างเล็กน้อยเร็วๆนี้ทำฟาร์มปูนาให้กับแม่ส่วนหนึ่งจะทำห้องไลฟ์สดใหม่ เปลี่ยนระบบใหม่มีน้องแอดมินที่คอยดูแลหลังบ้านให้กำลังศึกษาวางแผนระบบการตลาดจากเพื่อนบ้าน ที่ดีมีแผนทำธุรกิจเพิ่มเติมเล็กๆและซื้อของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองวันที่สิบวันที่สามสิบพฤษภานี้อุ้ยออกรถเหรออืมมีรถอ่ะอือนะเพราะมีความฝันที่อยากได้จริงๆมันคุ้มค่า อ่าที่เหนื่อยคุ้มค่าที่แทบไม่มีเวลานอนเวลาพักผ่อนเลยบางวันนอนหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วก็ไปงาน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 หรือว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลามันถึงทำให้เราโสดโอ้ย้อนนึกนะฮะเนาะไม่มีเวลาให้กันก็เลยต้องทำให้เราโสดตอนนี้แต่อีกใจก็คิดว่าอ่ะโสดก็ดีสี่นะเลขสี่นะคะไผ่ก็ได้เด้ขอแต่บ่มีผัว เออเนาะบ่แม่นผัวเขาหรือเมียใครก็พออุ๊ย เด็ดลูกนะคะ และถ้าเจนนี่จะมีแฟนใหม่อีกครั้งเจนขอยืนยันที่อยากจะได้คนที่หยุดอยากได้คนที่อยู่หลังบ้าน support ทุกความรู้สึกของเราอยากได้คนที่กลับมาบ้านเหนื่อยๆนะคะเราเห็นเขาทำนู่นนี่นั่นให้เราด้วยใจจริงๆไม่อยากได้คนที่เข้ามาแล้วจากไปอืมมันเจ็บเนาะอืมเข้าใจนะคะอยากได้คู่ชีวิตที่ผ่านอุปสรรคไปด้วยกันจนวันที่เราประสบความสำเร็จ ความฝันที่สูงสุดของหนูคือการได้แต่งงานสร้างชีวิตไปกับใครสักคน เป้าหมายชีวิตหนูมีแค่นี้ และสักวันหนึ่งหนูจะเจอคนคนนั้น เมื่อเวลามาถึง ตอนนี้ไม่ว่าหนูจะเจออะไรก็ตามแต่หนูก็ยังเป็นเด็กที่ขยันทำมาหากิน ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงิน ไม่ใช่ใช้เงินฟุ่มเฟือย support ครอบครัว และรอคนรอบข้างให้ดีที่สุด หนูอาจจะเป็นเด็ก แต่ความคิดหนูโตมากๆ ขอเสีย ข้อเสียของหนูคือโมโหร้าย แต่ใจดี ปากหมาหน่อย แต่ไม่ใช่คนไม่มีเหตุผล ฉะนั้นใครที่จะเข้ามาหาหนูนะ ไม่ปิดกั้นแต่หนูจะโฟกัสงานก่อน หนูมีความฝันของอนาคตอีกหลายอย่าง และหนูจะทำให้สำเร็จค่ะ เพราะหนูคือคนสู้ชีวิต เพราะหนูมีเป้าหมายและเป้าหมายของหนูมีไว้ให้วิ่งชนอู้จะมีสักคนที่รู้สึกโชคดี มีหนูเป็นแฟนไหมอ่ะนะอุ้ยสุดยอดรูปนะ อันนี้ก็คือของเจนนี่ยินดีด้วยจริงๆกับการก้าวเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็แม่ๆนะคะรักเนาะอืม เอฟ ซี ที่สนับสนุนนะคะเด็กๆลูกๆโตเกียวทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเขาก็พัฒนานะคะเนาะพัฒนาศักยภาพนะ entertain ให้แม่ๆได้รักได้สนุกได้ม่วนซื่นนะคะเป็น แรงผลักดันเนาะขับเคลื่อนนะคะ โตเกียวนะคะเพื่อเสริมเติมเนาะบารมีให้กับผู้ใหญ่บ้านเช่นกัน อันนี้ก็ภาคภูมิใจมากนะคะเพราะรอบนี้มาคอนเสิร์ตสามคนเนี่ยบอกเลยว่าหอบเงินค่อนล้านกลับนะคะโอ้ยบอกเลยว่าสุดยอดอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ภูมิใจด้วยผลงานนะไม่เรียกว่าอวยนะคะต้องดูต้องเอาความเป็นจริงเราตามเขามาเนี่ยลูกๆโตเกียวทุกคนเด็กๆทุกคนที่ก้าวมาอยู่ในโตเกียวภายหนึ่งปีพลังให้ของพ่อคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะผลักดันให้เด็กๆมีตัวตนโยนคอนเทนต์นะให้ทุกคนมีรายได้หลายช่องทางนะคะการขายเขามีผลิตภัณฑ์เด็กขยันขายก็ได้เงินนะคะโอ้โหทุกช่องทาง แล้วก็ไม่ปิดกั้นเรื่องการทำเพจอ่าแต่และก็หนึ่งสิ่งสิ่งสำคัญคือการพัฒนาฝีมือการทำงานในวงโตเกียวนะ entertain โชว์เนาะแต่ละ step อ่าอันนี้ยกให้เลยนะเออแล้วเรื่องการขยันเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยกให้อ่าเจนนี่เพราะว่าเจนนี่นี่เป็นอ่าคนที่มีความรับผิดชอบเยอะนะคะทั้งดูแลหลายๆคนเนาะนี่ก็คือปัจจัยที่ภาคภูมิใจวันนี้ที่ได้เห็นน้องพัฒนาแล้วเห็นน้องนะคะเออได้ในสิ่งที่ต้องการบอกเลยว่าปลาบปลื้มปิติมากนะคะมันก็ธรรมดาเนาะอืมทุกชีวิตทุก กิริยาบถในหนึ่งปีดราม่าก็หนักเหมือนกันในมุมที่ไม่ชอบแต่บอกเลยว่าผ่าน ปัดผ่านนะคะเพราะเธอสู้เพื่อครอบครัวและตัวเธอเองไม่ผิดนะคะธรรมชาติคนเกลียดอยู่ซื่อๆเขาก็เกลียดเนาะอืมนะไม่สนไม่แคร์แต่เอาผลงานเอาการพัฒนาตัวเองมาสู้มาลบล้างนะคะเออคำเหยียดคำหยามคำดูถูกของคนอื่นอันเนี้ยชัดเจนนะคะแล้วก็หวังว่าเนาะยายจ๋านะคะความรู้สึกที่รักเด็กๆทุกๆคนหวังว่าเด็กๆทุกๆคนในโตเกียว เนาะ อ่าความน่ารักนี่แหละจะปกป้องเธอนะผลงานและการพัฒนาตัวเองพวกเธอจะเป็นเพชรเม็ดงามเนาะอ่อนน้อมถ่อมตนน่ารักพัฒนานะคะมันจะอุ้มพวกเธอเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนด้วยหัวใจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้มีแสงนะได้แบ่งปัน เอฟ ซี ได้เป็นที่รักอของแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกนะแม้กระทั่งแดนเซอร์ทุกผู้ทุกคนเอาตรงๆว่าสุดยอดอันนี้แหละเขาเรียกว่าบุญนำพาศีลเสมอเขาพวกเขาถึงได้มาอยู่ด้วยกันอ่านะและผู้นำนะคะที่มีหัวใจให้ผลักดันให้ทุกคนมีเงินมีทองล้างหนี้ล้างสินได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแถมมีเงินเก็บนะมีงานมีแสง มีให้ทุกคนรัก ลูกๆโตเกียวถึงได้รักพ่อไก่แบบสุดๆและก็ ช่วยผลักดันผลงานนะคะให้เห็นกันอย่างชัดเจนเนาะเออผู้ใดคิดเห็นเป็นจังใดคิดแบบยายจ๋าบอหรือว่าคิดแตกต่างอ่ะเสริมเติมให้กับยายจ๋าได้นะสำหรับยายจ๋านี่พูดออกจากใจจากภาพความเป็นจริง ที่เห็นถ้าเปรียบเทียบเอาผลงานมาสู้กันเนี่ยยายจ๋าชอบมากเลยนะทุกฝ่ายนะคะเราไม่ต้องมาพูดกันละเรื่องส่วนตัวน่ะนะเราโฟกัสผลงานว่าอืมเขาจะผลักดันคนของเขาไปมีงานมีการมีเงินมีทองมีข้าวของให้เจริญรุ่งเรืองมายังไงอันนี้คือปัจจัยที่ยายจ๋าอยากเห็นทั้งสองฝ่ายเลยจริงๆจากใจนะเออมาแข่งกันที่ผลงานจบเถอะไอ้เรื่องวนหน้าวนหลังไปไหนมาไหนนะคะมาแข่งกันที่ผลงานเนี้ยอืมจริง ถูกไหมแม่แม่ทั้งหลาย เนาะ